สวัสดีครับมาดูพระเครื่องนะครับช่องไอซ์ชัยนาท Amulet นะครับ เหรียญหลวง พระอาจารย์ต้อมนะครับวัดท่าสะแบงนะครับองค์นี้เป็นรายการ ชุบเงินลงยาส้มนะครับสร้างห้าร้อยเก้าสิบเหรียญนะรายการที่สี่สิบแปด รุ่นอุดมทรัพย์นะครับอุดมทรัพย์พระอาจารย์ต้อม เรียกว่า เอ่อกระไหลเงินนะกระไหลเงินลงยาส้มนะครับ ลงยาจีวร พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง เลขโค้ดห้าห้าเจ็ดนะครับสร้างห้าร้อยเก้าสิบเหรียญห้าห้าเจ็ด ก็เอาสักพันพันสี่แล้วกันนะขอสักพันสี่ไวๆนะครับ พันสี่ร้อยบาท พันสี่ร้อยบาท พระผงนั่งเมฆหลวงปู่ศิลาเลื่อนยศนะครับ นั่งเมฆเลื่อนยศหลวงปู่ศิลาเนื้อแดงนะครับเก้าร้อยบาท ก็จะมีของออกมาให้เล่นกันนะโอ้โห เก็บกันเงียบเลยนะไม่ค่อยแบ่งกัน เก้าร้อยบาทด้านหลัง พระผงนั่งเมฆ หลวงปู่มหาศิลานะครับ เนื้อขาวนะครับเนื้อขาวนั่งเมฆเนื้อขาวเนี่ย เอาสักหกร้อยแล้วกันนะครับหกร้อยบาท นั่งเมฆเนื้อขาวหลวงปู่มหาศิลาหกร้อยบาท เหรียญหนุมานหลวงพ่อกวยปีห้าหกนะครับสองขีดนะ สองขีด นี่สองขีด เอาสามขีดนี่นะดูผิดนะครับ สามขีดนะสามขีดมีหนึ่งสองแล้วก็สามตรงด้านล่างนะครับ สามขีด เอาสองพันบาทนะครับสองพันบาท สวยเดิมนะครับพร้อมกล่องเจ้าของบูชาจากวัด หนุมานหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับหนุมาน หลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่น ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับกระแสพระเครื่องหลวงพ่อวิชัยนะครับ จำนวนการสร้างไม่เยอะนะครับองค์นี้เก้าเจ็ดเจ็ดนะครับ เนื้อทองแดง เนื้อทองแดง เอาเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยบาท พระเครื่องหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะฮะกำลัง ร้อนแรงอยู่ในสายของจังหวัดชัยนาทนะครับ วัดปราสาทปีศูนย์หกนะครับพิมพ์พระครูมูลเอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยหน้าตาติดชัด ปีศูนย์หกแปดร้อย หลวงปู่แพ้วนะครับ อายุแปดสิบสามปี รุ่นอวยพรนะครับอวยพรหลวงปู่แพ้วแปดสิบสามปี อวยพรหลวงปู่แพ้วเอาแปดร้อยแล้วกันแปดร้อย หลอบปั๊มเล็กนะครับแจกแม่ครัวอาจารย์ดิเลกนะครับวัดหนองทรายนะครับ หนึ่งพัน บาท อาจารย์เลกวัดหนองทราย หนึ่งพัน บาท เลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่มหาศิลานะครับยังอยู่นะ เอา เอาสัก สามพันร้อย แล้วกันนะขอสัก สามพันร้อย นะครับ ทองแดง สวยๆเลย พร้อมกล่องนะครับหลวงปู่มหาศิลาเก้าสามเก้าสาม เลขโค้ดเก้าสามเก้าสามนะเลขสวย เลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่มหาศิลา สามพันร้อย พระผงนั่งเมฆนะครับ เนื้อแดงนะครับพิเศษรอยจานติดจีวรเกศา หลวงปู่นะครับ เอาพันห้านะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาท ดูด้านหลัง ด้านหลังก็จานเต็มเต็มนะครับจานเต็ม หนึ่งพันห้าร้อย บาท พิเศษ rare item อีกแล้ว เจริญพรอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับเนื้อทองแดงเจริญพร หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ในโค้ดเจ็ดสองสองสี่นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนื้อทองแดง ปีหกห้านะครับ ผ่าสองปีเองนะครับทองแดงขึ้นมากนะ แล้วตอนนี้ในกลุ่มก็ร้อนแรงเหลือเกินนะครับ ปิดตาสามเนื้อสามเกอสามเนื้อนะครับ ปิดตาสามเนื้อนะครับอันปาก้านะครับอันปาก้า ทองแดงมันปูนะครับ แล้วก็ เนื้อทัตตะเนื้อฝาบาทนะครับ
สวัสดีครับ
สามเนื้อ สามองค์เนี่ย
สวัสดีครับ ครับผมอยู่ไหนฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อะไรเลย ไม่ได้เลย
สามองค์เอาไป
โทษทีนะครับเปิดมาถือว่าเปิด
สองพันห้าแล้วกันนะเอาสองพันห้าสามองค์สองพันห้าร้อยบาทนะครับ
เท่าไหร่พี่ซื้อไหม
ต้องดูก่อน แล้วแต่คน
ปิดตาแร่บางไผ่ปีสามหกนะครับปิดตาแร่บางไผ่ปีสามหกเอาหกร้อยบาท
อันนี้ไม่
อันนี้อันนี้คือไม่ปล่อยได้จากในเมืองมา
ปิดตาเนื้อแร่บางไผ่
อันนี้ได้มาเมื่อลูกค้ารับหนี้มา
เหรียญหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับ
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันนะ
พี่ดูหน่อยได้ไหมผมอยากรู้หลวงพ่อ
ต่อโค้ดสังคติ
มันมีองค์นี้น่าสนใจผมก็เลยมา
ปีสองห้า สองแปดนะครับ
มันไม่ใช่
วัดหนองมนนะครับ เอาพันห้านะครับหลวงพ่อบุญมีวัด
อัลบั้ม
เขาสมอคอนออกวัดหนองมนนะครับ
มันมี
เอาพันห้าร้อยบาทสวยๆเดิมๆ
อันนี้ไม่ซื้อเหรอลูกพี่
ไม่มีราคา
ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเลี่ยมเดิมนะ
ถ้าเรา
อันนี้ปีอะไรปีใหม่
ไม่ไม่ไม่เคยเห็นนะครับเนี่ย เราไม่ยัง
ไม่ใช่เลี่ยมเดิมเขาเรียกเลี่ยมคลาสสิกนะเลี่ยมวินเทจ
น่าจะใหม่นะอย่างนี้นะ
ครับ
น่าจะปีหกเจ็ดหกอะไรนะพี่นะ
อ่าอ่า
แล้วก็ร้อยสองร้อยอะไรอย่างงี้
ตรงนี้เป็นพิมพ์พิเศษหางหงส์นะครับหางหงส์
เหรอ
หกเจ็ดไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่คนละหกเจ็ดจะเป็นอีกแบบ คนละแอคอันนี้จะเป็นเหมือนงานตลาดมากกว่างาน ไม่ ถ้าเป็นงานตลาดมันต้องเป็นแบบ
พิมพ์พิเศษหางหงส์นะครับเลี่ยม
พี่มีขายอย่างเงี้ย
คลาสสิกวินเทจ
ขายอย่างเงี้ย
เอาพันร้อยนะพันร้อย สมเด็จร้อยแปดปีนะครับสมเด็จร้อยแปดปี
แล้วอันนั้นคือท่านที่วัดขายหลักกี่ร้อยนะพี่
ก็เป็นอย่างนี้
อันนี้ใช่พี่เปอร์ป่ะ
ใช่ครับมันต้องเป็นอย่างนี้
ถึงถึงกี่เท่าไหร่เนี่ยพี่เปอร์
ก็องค์ละสามร้อย ครับ
ออกวัด
ก็ราคารอง
สมเด็จร้อยแปดปี
เพราะวันนั้นผมเช่าไปให้ผู้ใหญ่มาซื้อไปเพราะผมซื้อภาพใหญ่ไปแล้วทีเนี้ย ผมว่าจะซื้ออีก
สมเด็จร้อยแปดปีเนี่ยเอาสามพันห้านะครับสามพันห้า
ผมว่าไม่แพงผมจะชวนอุดหนุนกันเผื่อ
หลวงพ่อ
ลูกค้าจะไว้ผมเช่า
ย้อยนะครับ
วันนั้นผมว่าผมผมจะปล่อยพวก
วัดอัมพวันจังหวัดสระบุรีนะครับเหรียญกลม
บ้านเราเนี่ยอันนู้น อะไรนะพี่
ห้าร้อยบาท แหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับแหนบพัดยศหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็แหนบรุ่นสี่นะครับพัดยศสองอันนะแล้วก็พระชัยหลังช้างหนึ่งองค์นะครับหกร้อยบาทนะครับ
ไปปล่อยแล้วคิดมา เออผมให้ผมกระบะ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
แต่ฟองเดียวกัน แต่เรา
พระเหรียญอะไรพระมเหเหรียญ มเหสวนหลวงปู่แพ้วนะครับมเหสวนหลวงปู่แพ้วสององค์ หนองพงนกนะครับแปดร้อยห้าสิบบาท
รับทำ
มเหสวนหลวงปู่แพ้วสององค์แปดร้อยห้าสิบบาท เหรียญหลวงพ่อจรัญนะครับรูปไข่นะออกจากวัดสองร้อยเนื้อฝาบาทแล้วก็ เหรียญเสมานะครับ
นะ
อายุวัฒนมงคลแปดสิบสี่ปีเนื้อทองแดง
จริงก็ผิดนะ
แล้วก็เนื้อทองแดงผิว ผิวออกเป็นมันปูนะครับสวยดีนะ เสมา
อ่า
อันนี้เท่าไหร่
แล้วก็อะไรก็ฉี่แล้วก็หน้ากระบาล
สามองค์เนี่ยเอา
เดี๋ยวซื้อ
เอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยเนี่ยราคาวัดองค์ละสองร้อยนะสามองค์ละห้าร้อยทัน
ซื้อ
แต่
ตัวหลวงพ่อจรัญนะครับ ใครสนใจรายการไหนก็
ไม่ไม่
ไม่มีเลย
ขนาดร้อยนึงพี่
ทักไลน์นะครับไอ ดี ไลน์
นี่ยังมา
A C A L L V E T E นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก
บอกด้วยครับ
เจ็ดสองเจ็ด หกเก้าสี่เจ็ด นะครับ สวัสดีครับ